คราวนี้ก็มาถึงไพ่ใบที่ 6 ของธาตุไฟครับ ก็คือไพ่ในเซตของไม้เท้านั่นเอง ไพ่ใบที่ 6 ของธาตุไฟก็คือ Six of Wands นั่นเองครับ หรือว่า 6 ไม้เท้านี่แหละ 6 ไม้เท้าครับ เป็นไพ่ที่พูดถึงในเรื่องของความประสบความสำเร็จในเรื่องของความก้าวหน้า ในเรื่องของการได้ยศได้ตำแหน่ง จากการที่เราเพียรพยายามหรือว่าเราทำอะไรไปบางสิ่งบางอย่างแล้วเนี่ย แล้วสิ่งที่เราทำนั้นนะครับ มันได้เสริมเพิ่มหรือว่ามันทำผลักดันให้เราได้ประสบชัยชนะ หรือว่าประสบความสำเร็จ หลังจากที่บุกป่าฝ่าดงหรือว่าฟันฝ่าอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา หรือว่าบางคนเนี่ยก็คือประสบผลสำเร็จจากการที่หลังจากศึกษาก็มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการที่คนเห็นผลงาน หรือว่าบางคนที่ทำอะไรมาบางสิ่งบางอย่างแล้วครับ มีผลงานถูกตา หรือว่ามีผลงานที่มันโดดเด่น แล้วก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าคนที่มีธุรกิจส่วนตัวครับ มีธุรกิจของตัวเองแล้วก็ทำอะไรไปบางสิ่งบางอย่าง วางแผน วางการตลาด วางความคืบหน้าอะไรทุกอย่างแล้วสิ่งที่ทำนั้นน่ะมีคนยอมรับ แล้วก็มีคนเชิดชู มีคนมองว่าเป็นไอดอล หรือว่าคนมองว่าเป็นคนที่ทรงคุณค่าที่ควรจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้ก็ เป็นคอนเซปต์ของไพ่6ไม้เท้า ดังนั้นภาพรวมครับลองดูที่หน้าไพ่ครับ หน้าไพ่เราก็จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นประตูชัย ประตูชัยเนี่ยครับต้นแบบเนี่ยของผมได้มาจากประตูชัยที่กรุงโรม เวลาในกรุงโรมครับ เวลาที่ เขาไปออกรบ แล้วประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ชัยชนะกลับมาเนี่ยเขาก็จะมีการฉลองครับ เพราะว่ากรุงโรมเนี่ยถ้าเราเข้าใจนะครับหรือว่าเคยศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยกรุงโรมเป็นนครรัฐครับที่กว้างใหญ่มากๆในสมัยนั้น ต้องเข้าใจว่าในสมัยแต่ก่อนเนี่ยประชากรน้อยครับ ประชากรน้อยแต่ว่าประชากรค่อนข้างเนี่ยที่จะอยู่กันที่ไม่ได้หนาแน่นกันเท่าไหร่ แล้วก็กรุงโรมครับมีการชอบทำการสงคราม มีการชอบที่จะทำเมืองให้มันใหญ่โต แล้วก็ จะมีการขยับขยาย มีการที่จะเพิ่มเขาเรียกว่าพื้นที่ของอาณาเขตของอาณาจักรเนี่ยใหญ่ให้กว้างใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะมีการไปปราบปรามรัฐเล็กรัฐน้อยหรือว่าเมืองเล็กเมืองน้อยเพื่อจะมาผนวกเข้ามากับดินแดนของตัวเอง แล้วเขาก็จะนิยมสร้างประตูชัยครับ ดังนั้นคนที่จะเข้ามาในณประตูชัยนั้นน่ะแล้วก็มีฝูงชนมารอต้อนรับแล้วมีคนที่มาสนับสนุนเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าคนที่ออกไปข้างนอกแล้วทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วคนทั่วไปยอมรับหรือว่าได้รับชัยชนะจากการรบเข้ามาเนี่ยก็จะมีคนแห่มาต้อนรับก็จะมีคนแห่เข้ามา คือสร้างความเชิดชูอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีการเฉลิมฉลองอย่างเงี้ยกับความสำเร็จของคนคนนั้น เพราะว่าได้รับการยอมรับกับคนส่วนรวม แล้วก็จนมาเป็นพิธีในช่วงศตวรรษหลังๆ อย่างเช่นประตูชัยที่ฝรั่งเศสอย่างเงี้ยหรือว่าประตูชัยที่ นครเวียงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกวัฒนธรรมครับที่ได้อิทธิพลมาจากโรมเนี่ยเขาจะนิยมสร้างประตูชัยดังนั้นคำว่าประตูชัยครับชื่อเขาก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นประตูที่ใช้ต้อนรับสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่ามีชื่อเสียงเข้ามา ด้วยการที่เขาเข้ามาแล้วมีการต้อนรับมีการเฉลิมฉลองอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามีคนให้ค่า ดังนั้นครับ เราก็จะเห็นว่า คนที่เข้ามาเนี่ยส่วนมากจะได้ยอมรับเยี่ยงวีรบุรุษหรือว่าเยี่ยงคนสำคัญคอนเซปต์ของไพ่6ไม้เท้าครับก็คือคนที่ประสบความสำเร็จคนที่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมีคนให้ค่ามีคนสนับสนุนมีคน ร่วมยินดีด้วยในสถานะของเจ้าชะตาครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่าจะเป็นในที่ทำงาน หรือว่าเป็นลูกน้องหรือว่าทำในภาคส่วนเอกชนหรือว่ารัฐวิสาหกิจอะไรอย่างเงี้ยได้หมดแต่ว่ามันหมายความว่างานที่ทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทำงานในส่วนใดส่วนหนึ่งครับผลงานที่ทำครับความสามารถของเราเนี่ยจะได้รับการยอมรับผลงานได้รับการยอมรับความสามารถทุกๆอย่างได้รับการยอมรับในวงกว้างแล้วก็ที่สำคัญครับมีคนร่วมแสดงความยินดีเป็นไพ่ที่ดีนะครับ บางคนเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่คนไม่ได้สนับสนุนบางคนก็หมั่นไส้ด้วยซ้ำแต่ไพ่6ไม้เท้าก็คือคนร่วมสนับสนุนมีคนร่วมแสดงความยินดีมีคนให้การยอมรับนับถือถือว่าเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งครับสำหรับการที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือว่างานเอกชนหรือว่าจะเป็นงานของรัฐก็ได้ถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ย ก็คืองานที่เราทำครับคนทั่วไปให้การยอมรับแต่ถ้าเป็นงานที่เป็น ในฐานะเจ้านายลูกน้องอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นลูกน้องอยู่ก็แสดงว่าเจ้านายให้การยอมรับบริษัทให้การยอมรับ ผลงานของเราหรือว่าตัว ของเราเนี่ยได้รับการยอมรับแต่ถ้าเป็นในแง่ของข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผลงานเป็นที่ประจักษ์ ผลงานเป็นเชิงประจักษ์ให้คนให้ผลงานเนี่ยมันผลักดันให้เราได้เจริญหน้าที่หรือว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครับ ดังนั้นถ้าเป็นในเรื่องของงานครับก็คือมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีคนให้การยอมรับหรือว่ามีผลประกอบการอะไรที่มันดีขึ้นมีการที่คนเชิดชูอย่างเงี้ยครับมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานของตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะแล้วก็มีผลตอบแทนที่มากขึ้นดังนั้นในเรื่องของการงานครับเมื่อมีคนยอมรับเมื่อมีการเลื่อนขั้นตำแหน่งงานการเงินเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นตามตำแหน่งงานที่ได้หรือว่าในเนื้อหาหรือว่าในเรื่องราวที่มีการยอมรับหรือว่าที่มีคนยกย่องนั่นเองครับแต่เรื่องของความรักครับความรักก็เป็นความรักที่ชื่นมื่นดีครับไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาอะไรเลย ถ้าในแง่ของสุขภาพครับก็แข็งแรงดีนะไม่มีโรคภัยไม่มีโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้ามีโรคประจำตัวเนี่ยมันก็จะดีขึ้นในช่วงนั้นนะครับถ้าเป็นในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องก็คือเป็นอาชีพส่วนตัวก็จะดีมากมีการยอมรับหรือว่าอย่างที่บอกนะไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานเป็นธุรกิจส่วนตัวเป็นลูกน้องรัฐวิสาหกิจหรือข้าราชการคือมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการยอมรับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากครับเป็นพลังงานที่ดีมากใน6ไม้เท้าเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าทรงคุณค่านะถ้าใครได้เนี่ยถามว่าจะมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าคนที่กำลังหางานนะหรือว่าคนที่ยังไม่มีงานนะครับถ้ามองในแง่งานหรือว่าความสามารถหรือว่าความรู้หรือว่าสิ่งที่เรามีเนี่ย มันจะได้รับการยอมรับแล้วก็จะมีคนทาบทามไปทำงานอย่างนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็คือความหมายภาพรวมของไพ่6ไม้เท้า ก็ยังไง ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับในไพ่เซตของไม้เท้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ